ก็ แนะนำสำหรับการ เช่ารถ ขับท่องเที่ยวที่ยุโรปนะครับ เอาแบบง่ายๆ ก็ มีอยู่ 3 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการหาเช่ารถ เช่าจากหน้าเว็บไซต์นะก็ต้องดูรายละเอียดนิดนึงครับว่าจะมีอะไรยังไง อันนี้อย่างเคสนี้ เป็นการเช่า จาก เมืองเคมเทน แล้วก็ขับรถเที่ยว 3 วันแล้วก็มาคืนที่มิวนิกอันนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่าย เพิ่มขึ้นจากปกติเล็กน้อย แล้วก็ช่วงวันด้วยนะวันเป็นวัน long weekend หรือวันปกติราคาก็จะต่างกัน อันนี้ที่จองขับมาก็เฉลี่ยวันละ 90 ยูโรนะ say ว่า 100 ยูโรนะ ต่อวัน แล้วก็ มีประกันนะประกัน ถ้าแบบประกัน half ก็ประมาณน่าจะประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณสัก
ไม่เกิน190
40-50นะแต่ถ้าประกัน full เนี่ยก็100กว่า นะถ้า แนะนำก็ full มาเลยนะเพราะว่าเรา ขับรถ ต่างประเทศเวลามีปัญหาอะไรก็จะได้เคลียร์ง่ายขึ้นนะแต่ตอนนี้วันนี้ถ้าเรา เตรียมตัวมาดีมันก็จะ ไม่มีปัญหา เรื่องของการ รับรถก็ควรจะเช็คให้เรียบร้อยนะตั้งแต่ระบบ ห้องเกียร์ต่างๆรวมทั้ง น้ำมันเก แล้วก็เลขไมล์อะไรต่างๆ การส่งคืนรถก็ ที่สำคัญเลยคือต้องตรงเวลา ก่อนเวลาส่งก่อนเวลา ปกติแล้วถ้าโดยทั่วไปก็รับ 10 โมงก็ต้องส่งภายใน 10 โมงของวันที่จะส่งคืน หรือส่งก่อนได้ยิ่งดี อันนี้ก็ประเด็นเรื่องของการ จองรถ ประเด็นเรื่องของการขับ ประเด็นเรื่องของการขับก็อันนี้ช่วงวันแรกๆก็
อีก 800 เมตร ชิดขวาบนทางแยกเพื่อใช้ต่อบน E45 A52 ขับตามป้ายถนน
อาจจะเกรงนิดนึงในเรื่องของเรา ไม่ค่อย
ฟุตบาท
ได้รู้ อะไรต่างๆแต่พอมา 2-3 วันก็เริ่มชินเริ่มเข้าใจเริ่มรู้ นี่สัญญาณอันนี้ช่วยได้ดี ไอเรื่องของ Google Map ช่วยได้ดีเลย
ขวาบนทางแยกเพื่อต่อบน E45 แล้วใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางกามิชปาซินเคียเชิญ
นี่ อันนี้ก็จะไป A99 ก็ไปเส้นนี้ตามนี้ ช่วยได้ดีมาก 2 ก็ แน่นอนขับเลนขวานะความคุ้นชินก็ ต้องต่างไปจากบ้านเรา นี่ อันนี้ช่วยได้เยอะเห็นไหมพอแจ้งว่าเบี่ยงซ้ายเราก็ต้องเตรียม
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางพาณิชย์สปาเทนเคีเชิล
หมายเลข ต่างๆ ค่อนข้างแม่นนะ Google Map ค่อนข้างแม่น ขับที่ยุโรปนี่
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
มีข้อดี ก็คือทุกคนขับ มีวินัยขับสูงมาก โดยเฉพาะขับ ในเมืองกับนอกเมืองก็ต่างกันในเมืองนี่ limit ความเร็วนี่ ไม่เกินที่กำหนด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ต้องดู คนเดิน
อีก 800เมตรหักเข้าไปยัง A995
แล้วก็จักรยาน ถ้าคนเดินข้ามทางม้าลายนี่ต้องหยุดให้ก่อน แต่ถ้าขับนอกเมืองเนี่ยก็ balance ความเร็วให้เท่ากับที่เขากำหนดอย่างเช่นเขากำหนดเส้นนี้100ก็ต้อง พยายามให้ใกล้เคียงกับ100เพราะว่ารถ
ขับต่อไปบน A995 อีก
เพื่อนร่วมทางจะได้
10 กิโลเมตร
ขับไปพร้อมๆกัน ความเร็วใกล้เคียงกันจะได้ไม่มีปัญหา แต่บางเส้นทางมันไม่จำกัดความเร็วนะก็ ดูสภาพแวดล้อมเอาแต่ถ้าขับช้านี่ก็อันตรายอยู่นะครับ แล้วก็การเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้าย จะจอดข้างทางไม่ได้เลยนะครับจะจอดก็ต่อเมื่อมี parking เท่านั้น ส่วน เครื่องหมายจราจรต่างๆนี่ รู้สึกว่าจะง่ายในการดู คือเอื้ออำนวยให้กับคนขับนะ ก็สรุปแล้ว การขับรถที่ยุโรปเนี่ย จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะสำหรับคนที่ อยากมาขับนี่ก็น่าสนใจนะเป็นรถทริป ขับเที่ยว ถ้ามีใครสนใจก็ เชิญเลยนะครับขอบคุณครับ ยาวไหม